รั่วเละโดนด่าเละเทะโดนด่าเละเทะหนึ่งเสียงแบบเสียงแก่เสียงแบบไม่รู้จะใช้เสียงยังไง
ฮะ หมายถึงว่ายังไม่รู้ว่าโทนไหนที่เราควรจะเล่า
ใช่ไม่รู้ว่าเราจะจัดรายการยังไงไม่มีใครสอนเลยอาเจ้านายก็เรียกเข้าห้องเย็นแล้วไอ้แนนขา เนี่ยพี่จะเล่าอะไรให้ฟัง เขาบอกวันแรกที่เองจัดเนี่ย คนโทรมาทุกชั้นทุกแผนกค่ายเพลงมีเดียเซลล์หรือใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะโทรมาถามว่าเอาใครมาจัดรายการ
เขาอยากจะติดต่อไปทำงานเพิ่ม
เขาด่าว่าห่วยแตกมากจัดไม่ได้เรื่องเสียงก็แก่พูดก็ไม่น่าสนใจนี่เหรอผ่านมาตรฐานหม่อมรุดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเจ้านายอ่ะไม่เคยพูดตอนที่เขามาเล่าให้พี่ฟังเขาไม่ได้เล่าแรงขนาดนี้แต่ว่าพี่เข้าใจว่าเขาคงโดนมาเยอะอะค่ะ
โอ้โห อ่า
แล้วพี่ก็อุ๊ยแล้วยังไงดีอะคะ เราก็ต้องพัฒนาสิอะไรอย่างเงี้ยบอกว่างั้นพี่รู้สอนแนนหน่อยว่าการจัดรายการที่ดีอะยังไง
ถึงว่า
อันดับแรกเขาสอนพี่เลยว่ายิ้ม ยิ้มให้คนทั้งโลกร้องให้กับตัวเอง <laughs> ไม่ใช่
อันนี้ก็เรื่องจริง
ให้ยิ้มให้ยิ้มแล้วเขาก็เปิดเพลงนะเปิดเครื่องแล้วเขาก็สอนพี่ว่าเวลาจะพูด สวัสดีค่ะวันนี้ถ้าเป็นเพลงช้าก็เข้ากับเมโลดี้เข้ากับทำนอง
เดี๋ยวนะสมมติสมมติถ้าเขายังไม่ได้สอนพี่แนนจะเป็นยังไง
ก็เป็นสวัสดีค่ะวันนี้มาฟังเพลงกับแนนนะคะสนุกมากเลยไปฟังกันค่ะ <laughs> ก็เรามาจากอ่านข่าวว่าอาม
แต่วันนั้นพอโดน feedback มา
ก็เปิด
ไม่นอยเหรอ
ไม่น้อย
อ้าวทำไมอ่ะ
เออเป็นคนไม่น้อยเป็นคนไม่ค่อยคิดมาก
บางคนนอยถึงขั้นว่าหนูจะไม่เหมาะแล้วค่ะร้องไห้เลิกทำ
ร้องไห้อะไรเงี้ยไม่ ไม่ โอกาสมาถึงมือแล้วคุณจะปล่อยไปได้ยังไง